สวัสดีจ้า มายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rosy Moonshine Tarot นะคะ วันนี้เรามาอยู่กับคลิป Random Message เช่นเคย ซึ่งแพรจะไม่ใส่หัวข้อนะคะ แพรจะเปิดเป็นอิสระแล้วแต่ว่าจักรวาลต้องการจะบอกอะไรกับใครนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยแพรต้องขอบคุณทุกๆการสนับสนุนเนาะ ทุกการกด sub กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ Super Thanks นะคะ เป็นกำลังใจให้กับแพรในการทำคลิปต่อๆไปมากๆเลยเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นคำทำนายทั่วไปที่ไม่เจาะจงผู้ใด เพราะฉะนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ ส่วนใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถเลื่อนลงไปดูรายละเอียดได้ในช่อง description ด้านล่างเลยจ้า อืม วันนี้นะคะเราจะไม่ได้มาแบบเป็นแพทเทิร์นเดิมขนาดนั้น วันนี้เราจะมาดูในเรื่องของเน้นเรื่องของความรู้สึกหรือว่าทางด้านจิตใจเป็นหลักเนาะ เพราะว่า ตั้งแต่ได้ไพ่ใหม่มา น่าจะเคยใช้ไปบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าก็คือแพรรู้สึกว่าไพ่ใหม่เนี่ยเขามีความถนัดในด้านของการสำรวจจิตใจอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นการผลักดันให้คนน่ะสร้าง movement ไปข้างหน้ามากขึ้นอะไรอย่างนี้มากๆ เอ่อ ถนัดเรื่องการดันหลัง แล้วก็ถนัดเรื่องการตัดอดีตทิ้งอะไรอย่างนั้นนะคะ อืม แพรก็เลยว่าอ่ะ งั้นก็ลองทำคลิปให้เข้าทางกับเขาดูสักคลิปหนึ่งไหมอะไรอย่างนั้นนะคะ อืม งั้นมาตามธรรมเนียมนะคะ ขอให้ครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Angel Spiritual Guide ของคุณ ช่วยเปิดทางด้วยนะจ๊ะ ทีนี้เราจะมาลองดูกัน อืม เอาเป็น ช่วงนี้สิ่งที่คนส่วนใหญ่ต้องกระเทาะหรือว่าต้อง concern ด้านจิตใจคืออะไรละกันนะคะ เราจะเปิดอย่างนี้ไปก่อนเนาะ อืม เป็นการเช็คสภาวะภาพรวมคร่าวๆ แต่ว่าแพลอยากให้แพลอยากให้เป็นแบบว่า อืม เหมือนกับเช็คไปก่อนว่าตอนนี้เราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย เออ ประมาณนั้นนะคะ จะได้รู้ตัวเองเป็นภาพรวมเป็นแบบกว้างๆใหญ่ๆไปก่อน แล้วค่อยมาดูว่าเหมือนวิธีแก้ของแต่ละอย่างแต่ละคนแต่ละแบบเนี่ยเป็นยังไง อืม ค่อยแยกตรงนั้นดีกว่านะคะ ไป เริ่มนะคะ เป็น เอ่อ สภาวะจิตใจที่คนส่วนใหญ่นะคะ หรือว่าทุกๆคนน่ะ เป็นภาพรวมต้อง concern ในช่วงนี้คืออะไรอย่างนั้นนะคะ มาดูกันขอสามใบ อ่าคุณดีพอแล้วนะคะ แล้วก็ทำให้ประทับใจ แล้วก็พรหมลิขิตหรือจะสู้ใจเราลิขิต โอเค ใต้สำรับเป็นเปิดเปลือยความรู้สึกนะคะ ประมาณนั้น อ่ะ เรามาดูให้ดูหน้าไพ่นิดนึงนะจ๊ะ ความสวยงาม อือฮึ อ่าฮะ เรามาเริ่มกันที่ใบแรกนะคะ ใบแรกเป็นคุณดีพอแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็ชัดมากในเรื่องของว่ามีใครหลายคนอะโทษตัวเอง หรือว่ายังมีความไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นในตอนนี้ รู้สึกว่าตัวเองต้องพยายามมากกว่านี้ หรือว่ารู้สึกว่าทำอะไรไปเท่าไหร่อะก็ยังไม่ดีพอ คืออย่างน้อยที่สุดคือก็ยังไม่ดีพอเลยในสายตาตัวเอง ยังไม่ดีพอสักที เป็นความรู้สึกของคุณเองที่แบบว่าฉันยังไม่ดีพอสักที บางคนอาจมีการตัดพ้อว่า แล้วเราต้องทำแบบเนี้ยไปถึงเมื่อไหร่ แบบว่าต้องพยายามให้ตัวเองอะดีมากกว่านี้ไปถึงเมื่อไหร่ อะไรประมาณนี้นะคะ มีพลังงานแบบนี้ เป็นส่วนใหญ่ อืม หลายๆคนยังติดตรงนี้อยู่นะคะ แล้วก็อาจจะติดมานานแล้ว บางคนแบบว่า รู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นข้อดีด้วยซ้ำที่มันเป็นการถีบตัวเองอะไรประมาณนั้นนะคะ บางคนอะรู้สึกอย่างนี้ เป็นว่าเป็น mindset ที่เหมือนต่อให้จะกดตัวเอง แต่อีกมุมนึงมันก็เป็นการถีบตัวเองนะ ให้เรา move ไปข้างหน้าอะไรประมาณนั้นนะคะ อืม แล้วก็ต่อไปคือทำให้ประทับใจนะคะ อืม ทำให้ประทับใจอันเนี้ย ทำไม่ได้บอกว่าทำให้ใครประทับใจ แต่หมายถึง ทำให้ตัวเองประทับใจ ทำยังไง อะไรอย่างเงี้ย อืม นะคะ ต้องทำยังไงให้ไม่มีการโฟกัสคนอื่นขนาดนั้นนะคะ แพรรู้สึกว่าเป็นที่ตัวเองอ่ะ อืม เหมือนทำยังไงตัวเองก็ไม่พอใจในตัวเองสักที อะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ เป็นพรหมลิ-พรหมลิขิตหรือจะสู้ใจเราลิขิตใช่ไหม เอาจริงๆมันเป็นแนวว่า คือทั้งหมดที่อ่านมาเมื่อกี้ค่ะ มันลิงก์กันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พรหมลิขิตหรือจะสู้ใจเราลิขิตอะ มันหมายความว่าตัวเราอะอาจจะมองว่าสถานการณ์ทั้งหมดเนี่ย มัน พิสูจให้เราอะคิดแบบนั้น เชื่อแบบนั้น อย่างตอนแรกที่บอกว่า คุณรู้สึกว่าตัวเองอะไม่ดีพอสักทีอะไรแบบนี้ค่ะ บางคนอะอาจจะรู้สึกว่าก็สถานการณ์อะมันบอกว่าฉันยังดีไม่พอนี่ คุณถึงต้องรู้สึกว่าตัวเองดีไม่พอแล้วต้องพยายามถีบตัวเองขึ้นมาอะไรแบบนี้ ต้องพยายามทำอะไรสักอย่างเพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองอะดีพอแล้วนะ มีการแบบดีมากขึ้นแล้วนะ อะไรแบบนี้ค่ะ อืม ก็คือความจริงแล้วอะมันไม่ใช่แบบนั้น <laughs> คือถ้าเราสามารถมาแก้ข้างในได้ก่อน อืม ถ้าเรามาเริ่มแก้จากข้างในตัวเองอะไรเงี้ย เราก็จะไม่จำเป็นจะต้อง concern ข้างนอกขนาดนั้น คือหมายความว่า คือไพ่ใบนี้ชัดมากนะคะ ที่บอกว่าพรหมลิขิตหรือจะสู้ใจเราลิขิตอะมันหมายความว่า พลังงานข้างนอกอะ อืม กลับด้านนะคะช่างมันเถอะ <laughs> มันหมายความว่าสิ่งแวดล้อมข้างนอกอะ มันไม่สามารถจะ มันสู้พลังงานข้างในเราไม่ได้ มันหมายความว่าถ้าพลังงานข้างในเราเปลี่ยนอะค่ะ ต่อให้ ต่อให้ภายนอกเดิมมันจะเป็นยังไง แต่ถ้าพลังงานภายในเราเปลี่ยนอะสภาพแวดล้อมภายนอกอะมันก็จะเปลี่ยนตาม มันก็จะไปแบบนั้น อืม เข้าใจไหม เป็นอย่างนั้นนะคะ แล้วใต้สำรับเนี่ย ขึ้นว่าเปิดเปลือยความรู้สึกนะคะ อืม เพราะฉะนั้นน่ะ มันจะเป็นลักษณะที่ว่าคุณน่ะรู้ใจตัวเองแค่ไหน หมายถึงว่ารู้แค่ไหนว่าตอนนี้ตัวเองอ่ะกำลังรู้สึกอะไรอยู่ เข้าใจไหม คือไอ้ที่เราคุยกันมาอยู่ทั้งหมดเนี่ย คือคุณจะไม่รู้ว่าตัวเองมีเลยอะถ้าเกิดว่า คุณไม่เคย มองกลับเข้าไปข้างในแบบว่าไปสัมผัสข้างในตัวเองอะไรอย่างเงี้ย อืม หรือว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าแล้วจะเปลี่ยนทำไม เพราะว่าอย่างที่เพชรบอกไปว่าจะมีบางคนน่ะที่รู้สึกว่าการรู้สึกแบบนั้น หรือการมี mindset แบบนั้นน่ะ มันก็มันก็คือการถีบตัวเองปะให้พัฒนาอะไรอย่างนี้ถูกไหม เออ บางคนก็เลยรู้สึกว่าฉัน happy นะที่จะมี mindset แบบนี้ต่อไป ต่อให้ตัวเองจะรู้สึกเหนื่อยในการพยายามพัฒนาตัวเองมากแค่ไหนและแบบไม่พอสักทีก็ แล้วไง แล้วไงอะไรอย่างนั้นนะคะ อืม ถ้าเปิดใต้สำรับให้อีกใบหนึ่งเขาบอกว่ามีคนห่วงใยคุณอยู่นะคะ ให้ดูหน้าไพ่ อืม คือคนเราถ้ามันเจอเวที่ใช่อะไรเงี้ย มันจะไม่ต้องพยายามตะเกียกตะกายอะไม่ต้องพยายามถีบตัวเองอะเข้าใจปะหมายถึงว่าการพัฒนาตัวเองอะจะเป็นไปตามลำดับขั้นตาม step อย่างเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าคุณเจอในทางที่ใช่อยู่แล้ว คือทุกการกระทำอะในเส้นทางที่ใช่ของคุณอะมันจะเป็นบันไดของคุณให้คุณได้พัฒนาตัวเองไปโดยอัตโนมัตินึกออกไหมมันไม่ได้หมายความว่าถ้าคุณไม่ถีบตัวเอง ตัวเองจะไม่มีทางพัฒนา มันไม่ใช่อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย อืม นะคะ เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้า ถามถึงเรื่องที่ต้อง concern สำหรับคนส่วนใหญ่นะคะ เป็นภาพรวมก็จะเป็นประมาณนี้ เอาคำหลักๆก็คือเป็นความพอใจในตัวเองนั่นแหละนะคะเป็นอย่างนั้น ทีนี้เราจะมาทำยังไงกันดีนะคะ ขอสามกองแล้วกันเป็นสาม how to เนาะ อืม สามกองกองละสามใบนะคะ จะได้แบ่งกันเป็นแบบว่า เพราะว่ามันก็หลายคนมันก็หลายเรื่องราวใช่ไหม ประมาณนั้นนะคะ ให้อภัยด้วยนะคะ ถ้าตาลอย เพราะว่า <laughs> มันจะลังเลว่าจะมองจอหรือมองกล้องหรือมองเนื้อออกไหม คลิปแรกนะคะ ให้อภัยกันด้วย มา สักทีขอ how to ในการจัดการเรื่องนี้นะคะ สามกองกองละสามใบ เริ่มจาก อืม สามกองกองละสามใบนะจ๊ะ สักครู่นะทุกคน ปึ๊บ อ่ะ ใต้สำรับนะคะ confirm ใต้สำรับขึ้น confirm ก่อน เป็นใบแรกว่าคุณเปล่งประกายในแบบของคุณเห็นไหม เห็นไหม เมื่อกี้แพรบอกแล้วว่าถ้าคนมันอยู่ในทางที่ใช่อ่ะ ทุกทุกการ movement ของคุณทุกก้าวที่คุณเดินอ่ะ มันจะเป็นการพัฒนาตัวคุณไปในตัวอยู่แล้วอะไรเงี้ย มันไม่จำเป็นว่าต้องถีบตัวเองอะไรอย่างงี้นึกออกไหม แบบถีบใครจะอยากโดนถีบเข้าใจปะ ใครจะอยากโดนถีบฮัลโหล อ่ะมา กองแรกนะคะ ได้เป็นเขามีความลับ พันธะร่วมกันนะคะ แล้วก็อย่ากังวล โอเค ให้ดู ให้ดูไปว่าเขามีความลับนะคะ ดุจัดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคนกลุ่มแรกเนี่ยค่ะรู้สึกว่าตัวคุณเองอ่ะ เอ่อ อาจจะมีการทำงานเป็นทีมอยู่นะคะ แล้วก็อย่างน้อยที่สุดจะมีความเคลือบแคลงระแวงระวังกันอยู่อ่ะ ไม่คุณก็เขาเนี่ยมีความระแวงกันและกันอยู่ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนกับว่ามันจะรวมกันอ่ะ มันก็รวมกันไม่สุด แต่ว่าด้วยความจำเป็นบางอย่าง หรือว่าด้วยการทำงานด้วยภารกิจอะไรอย่างนี้ มันทำให้เราต้องทำงานร่วมกัน หรือว่ามีความเกี่ยวพันกับเขา อย่างเลี่ยงไม่ได้อะไรอย่างนี้ นึกออกไหมคะ อืม เพราะฉะนั้นน่ะ ไพ่ปิดท้าย <laughs> ฮัลโหล ตลกมากเลยอะ ไพ่ปิดท้ายคืออย่ากังวลนะคะ อ่ะ ให้ดูหน้าไพ่นะคะ สัมผัสพลังงาน จงเสพ <laughs> จงเสพ อืม เป็นความแบบว่า โล่งโปร่งสบาย เป็นหน้าไพ่พลังงานแบบสว่างกระจ่างใส นึกออกไหม เออ เป็นอย่างนั้นนะคะ ไพ่ปิดท้ายคืออย่ากังวล ยังต้องมีอะไรต้องบอกอีกแล้วทุกคน เออ คือแพรเนี่ยไม่รู้ว่า อะไรที่ทำให้คุณหรือเขามีความกังมีความกังวลความระแวงซึ่งกันและกันอะไรแบบนี้ค่ะ เออ แพรรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวที่ยังไม่ถูกเปิดเผย หรือถ้าเป็นความรู้สึกของคุณเองที่ระแวงเขาอะตัวคุณเองอะก็อาจจะยังไม่เคยคุยกับตัวเอง หรือหาเหตุผลที่ชัดเจนว่าทำไมทำไมฉันถึงระแวงเขา อะไรประมาณนี้ทำไมฉันถึงวางใจไม่ได้ทำไมฉันถึงแบบ มีความกังวลในตัวเขาอะไรประมาณนั้น อืม อาจจะยังไม่เคยคุยกันเลยหมายถึงคุยกับตัวเองอะ <laughs> เออ นะคะ ลองคุยกับตัวเองดูประมาณนั้น แล้วถ้าเคลียร์กับตัวเองได้แล้วอะถ้ามันเป็นแค่ ถ้าในขอบเขตความกังวลเนี้ย มันมีแค่คุณจริงๆอะ ตัวคุณจะสามารถจัดการในตัวเองได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็ปมปัญหานี้จะเคลียร์ มันจะหายไปอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าถ้าขอบข่ายของความกังวลเนี้ยมีเขารวมอยู่ด้วยเนี่ยค่ะ อืมแพรมองว่าสุดท้ายแล้วอะทั้งสองคนอาจจะได้คุยกันอยู่ดีนะคะ เพื่อปรับให้มันมีความเชื่อมโยงที่แบบ clearly มากขึ้น เชื่อมโยงกันได้แบบว่าสนิทใจมากขึ้นแล้วการทำงานหรือว่าการทำโปรเจกต์อะไรก็ตามที่ทำร่วมกัน มันจะได้มีความ flow มากขึ้นอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณเป็นฝ่ายที่มีความกังวลเนี่ย ก็ จัดการตัวเองไปนั่งคุยกับตัวเองว่ากังวลทำไมต้นเหตุของความกังวลอะคืออะไรคือ ถามย้อนย้อนถามตัวเองเจาะลึกเข้าไปข้างในให้มันเข้าไปถึงแกนเรื่องราวนี้ประมาณนั้นนะคะ เราจะได้เคลียร์อะไรอย่างนี้แล้วก็จะได้ไม่มีอะไรแบบติดค้างตะขิดตะขวงใจในการร่วมงานอย่างนั้นนะคะอืม มาต่อกลุ่มที่สองนะคะ ได้เป็นออกไปหาความรัก ออกไปหาความรักค่ะคุณผู้ชม และใบที่สองเป็นพรหมลิขิตกำลังเดินทางมาหาคุณ จะออกไปหรือจะ มาหา แระแระวะ หรือกับและนะคะ <laughs> ใบสุดท้ายเป็นรอคอยการเปลี่ยนแปลงอ่า มาแล้วแม่ มาแล้วแม่จ๋านะคะ มาเรามาดูกันนะคะสำหรับคนกลุ่มที่สองนี้ ใบแรกเนี่ยขึ้นว่าออกไปหาความรักนะคะ เพราะฉะนั้นมันชัดว่าแพรรู้สึกว่ามีหลายคนที่กำลังเดินทาง หรือกำลังพยายามสร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง อืม เป็นอย่างนั้นนะคะ ในชีวิตตัวเอง เป็นการเดินทางไปต่างประเทศ ต่างจังหวัดก็ได้ เดินทางไปหาใครสักคนหนึ่งก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะกำลังมีสิ่งนี้เกิดขึ้นในชีวิตคุณ หรือว่าคุณน่ะตั้งใจ ทำอยู่ให้เกิดการเดินทางการเปลี่ยนแปลงในชีวิตตัวเอง อะไรอย่างนั้นนะคะ ต่อมาให้ไปต่อมาเป็นพรหมลิขิตกำลังเดินทางมาหาคุณ มันหมายความว่าถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ได้รู้สึกว่า ฉันต้องเดินทางไป คุณก็จะเป็นคนที่พรหมลิขิตเดินทางมาหา หมายถึงว่าสิ่งนั้นหรือคนนั้นน่ะจะเดินทางเข้ามาหา นึกออกไหม เป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ กองเนี้ยคืออย่างน้อยอ่ะคุณต้องเป็นคนที่รู้สึกว่าชีวิตฉันเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนอยู่แล้วนะคะ เออแบบเชื่อได้เลยว่าชีวิตฉันเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนอยู่แล้ว หรือว่า มีสิ่งหนึ่งคนหนึ่งกำลังจะได้เพิ่มเข้ามาในชีวิตของฉัน อะไรอย่างนั้นนะคะ ส่วนเรื่อง movement ว่าเราจะไปหรือเขาจะมาเนี่ย คุณจะเป็นเองอยู่แล้วโดยธรรมชาติอะ <laughs> เออ คือถ้าคุณรู้สึกว่าคุณต้องไปเนี่ย คุณก็ต้อง มีแพลนจะเดินทางอยู่แล้ว หรือว่ามีสายสัญญาณมาก่อนอยู่แล้วว่าคุณจะต้องเดินทางไปไหน มี movement ในทิศทางไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่คนที่ต้องเดินทางไป ก็คือจะเป็นเขาหรือสิ่งนั้นกำลังเดินทางมาหา นั่นแหละนะคะ เพราะว่าใบปิดท้ายอ่ะบอกว่า รอคอยการเปลี่ยนแปลง อย่างนั้นนะคะ มันหมายความว่าเมื่อคุณกับเขาหรือคุณกับสถานการณ์นั้นน่ะได้มาเจอกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น อย่างที่คุณก็ได้รับทรายมาอยู่แล้ว อย่างที่คุณก็รู้อยู่แล้วนั่นแหละ นะจ๊ะ เป็นอย่างนั้น อืม มาต่อที่กองที่สามนะคะ แพรกำลังอยากจะรู้ว่ามันเหมือนกับความรู้สึกยังไงนะคะ เราจะได้เปิดกันอีกรอบหนึ่งอ่ะ เรามาดูกลุ่มกลุ่มที่สามนะคะ เป็นใบแรกเป็นให้ความสำคัญกับการสื่อสาร สวยมากหน้าไพ่นะคะ ใบที่สองเป็นรอเวลาที่เหมาะสม อ่า เป็นอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ใบที่สามเป็นถ้ามันใช่ มันใช่มานานแล้วคุณพี่ สวยนะคะ อ่ามา เรามาเริ่มกันนะคะ สำหรับคนกลุ่มที่สามใบแรกเป็นให้ความสำคัญกับการสื่อสารนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็หนักอยู่แล้วว่าคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารพูดคุย มันเป็นได้หลายทางนะคะ เป็นการ พูดที่ สื่อมาจากตัวเองอะ อาจจะเป็นการติด จักระห้า ได้นะคะ บางคนติดจักระห้าอยู่ แบบว่ามันไม่โฟลว์ อาจจะปากไม่ตรงกับใจ หรือว่าไม่กล้าพูดอะไรบางอย่างที่คิด เออ ไม่กล้าสื่อสารออกไป อะไรอย่างนั้นนะคะ อืม เขาถึงบอกว่าให้ concern เรื่องนี้หน่อย ประมาณนั้นนะคะ ใบที่สองเนี่ย บอกว่าให้รอเวลาที่เหมาะสมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าฉันอะพูดไปแล้ว ทุกอย่างที่ต้องพูด ทุกอย่างที่ต้องสื่อสาร ทุกอย่างที่ต้องมีการเจรจา ฉันพูดไปหมดแล้ว แต่ว่ามันก็ไม่เห็นได้ผลอะไรเลย อะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะหมายความว่านี่อาจจะยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม หรือ ความจริงแล้วอ่ะมันมีผลเกิดขึ้นนะ แต่ว่ามันแค่ยังไม่ได้แสดงผลนั้นให้คุณเห็นเฉยๆ ซึ่งผล ซึ่งผลที่มันอาจจะสำเร็จจากการพูดของคุณน่ะ มันอาจจะเกิดขึ้นใน เวลาที่เหมาะสม เข้าใจปะ เออ ก็คือเป็น divine timing นะคะ แต่ว่าการันตีว่ามันไม่ได้หมายความว่าการพูดของคุณไม่เป็นผลอะไรเลยอะ แบบการพูดออกไปไม่ได้เกิด ไม่ได้ทำให้เกิดอะไรขึ้นอะ เออ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ อืม แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ ขึ้นว่าถ้า ถ้ามันใช่ มันใช่มานานแล้ว มันหมายความว่า ถ้าเกิดว่าคุณอะรู้สึกว่าพูดอะไรที่อยากพูดไปหมดแล้ว แล้วก็รอเวลาเหรอ ฉันรอนานแล้ว รอเป็นปี แล้วรู้สึกว่า นี่ไม่ใช่ช่วงเวลาของการรออีกต่อไปแล้ว หรือว่าคุณรู้สึกว่าการรอเนี่ยมันเป็น คือรอนานจนรู้สึกว่าการรอนี้มันเป็นการหวังลมๆแล้งๆแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออไพ่ใบนี้ก็อยากจะบอกว่า ก็ move ไหมถ้าอย่างนั้น ถ้ามันพูดแล้วการพูดของเราแบบว่ามันไม่มี ยังไงอะเหมือนกับว่ามันไม่มีคุณค่าสำหรับใครเลย หรือว่ามันไม่มี มันมันไม่ได้มันไม่ได้มีพลังอะไรต่อการจะ ขับเคลื่อนท่ามกลางสภาพแวดล้อมนี้ค่ะ ก็ move ไหมเราจะอยู่ไปทำไม คนที่ไม่ได้ให้คุณค่ากับความเห็น ของเรา คือการแสดงออกของเรามันไม่มีความหมายกับใครเลย แล้วก็ออกไหม มันอาจจะไม่ใช่ที่ที่ fit in กับเราหรือเปล่า ไม่ใช่สภาพแวดล้อมที่เราจะสามารถอยู่ที่ได้แล้วเจิดจรัสในสักวันหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ก็อาจจะสามารถพิจารณาได้นะคะ ลองมานั่งดู ซึ่งพอแพลถามว่า ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยในสามกองเนี่ยมันเชื่อมโยงกับที่อ่านตอนแรกยังไง เรื่องความพึงพอใจในตัวเองอะไรมาเนี่ย คือแพลจะบอกว่าการพอใจในตัวเองอะ่ะมันมีปัจจัยหลายอย่างมากๆนะคะ เพราะว่าบางคนอ่ะอาจจะมองสภาพแวดล้อมภายนอกที่ล้อมรอบตัวแล้ว รู้สึกว่าสภาพแวดล้อมนี้กำลังบอกฉัน ว่าฉันยังดีไม่พออะไรเงี้ย มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้คือ อย่างอันแรกที่บอกว่าตัวเองยังดีไม่พอใช่ไหมกลุ่มเอ่อตอนแรกเราพูดกันว่าที่ต้องแก้ไขที่ต้องจัดการเรื่องความรู้สึกคือตัวเองยังดีไม่พอใช่ไหมคะ แล้วตอนแรกอะกลุ่มหนึ่งเนี่ย กลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่บอกไปว่าตัวคุณมีความกังวลความระแวงอยู่ อืม มันไม่ได้หมายความว่าคุณยังดีไม่พอ แต่มันหมายความว่าคุณต้องมาเคลียร์เรื่องความระแวงนี้ อืม ถ้าเขาถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ระแวงอะไร เป็นเขาต่างหากที่ระแวงอะไรเงี้ย คุณอาจจะต้องมานั่ง work จริงๆว่าจับเขาคุยไหม มีอะไรอะพูดกันอะไรเงี้ย เออ เป็นอย่างนั้นไหมนะคะ คือ คือปัญหาที่เกิดขึ้นอะหัวใจรักสำคัญอะมันไม่ใช่ว่าคุณดีไม่พอ เออ แต่มันมีปัจจัยอื่น อีกที่สนับสนุน แบบว่าใจรักสำคัญอะ นึกออกไหม มันไม่ใช่ดีหรือมันไม่ใช่คุณดีไม่พอประมาณนั้น เออนะคะ แล้วก็กลุ่มที่สองอะ เออ อืม โอเค เป็น energy แนวว่า คุณมีทรายว่าได้รับ คุณมีทรายว่าคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตใช่ไหม คุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตด้วยอะไรบางอย่าง เปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรบางอย่าง ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง หรือด้วยใครสักคนอะไรเงี้ยนึกออกปะแต่ว่ามันยังไม่เกิดขึ้นสักทีอะไรอย่างเงี้ย บางคนที่ได้ทรายว่าจะเดินทางก็ยังไม่ได้เดินทางสักที แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้เดินทางเมื่อไหร่ ด้วยเหตุปัจจัยยังไง เงินทุนตรงไหน โปรเจกต์อะไร คือยังไม่รู้อะไรเลย มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า หรือว่าตัวฉันอะยังมีอะไรที่ยังไม่เพียบพร้อมมากพอที่สถานการณ์นั้นจะมาถึงฉันหรือเปล่าอะไรเงี้ย ซึ่งมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่คุณพี่ เออ อาจจะแค่ต้องมองหาจังหวะ หรือต้องรอ พรหมลิขิตเดินทางมาหา อะไรประมาณนั้น แต่มันไม่ได้หมายความว่าคุณต้องทำอะไรในตัวเองมากไปกว่านี้แล้ว มันไม่ได้หมายความว่าคุณต้องโทษตัวเองว่าฉันดีไม่พอนะ อะไรอย่างนั้นอะเข้าใจไหม อ่ะ มา ส่วนสำหรับคนกลุ่มที่สามนี้นะคะ การที่คุณพูดออกไป แล้ว มันไม่เกิดผลอะไร มันไม่ได้หมายความว่าคุณยังดีไม่พอ แต่มันหมายความว่า คุณอยู่ถูกที่ คุณอยู่ถูกที่ไหม หรือคุณพูดแล้วปล่อยให้คำพูดนั้นน่ะ มันใช้เวลาในการทำงานแล้วหรือยัง หรือแรกสุดเลย คุณพูดอะไรที่อยู่ในใจออกไปอย่างแท้จริงแล้วหรือยัง เข้าใจไหมทุกคน เข้าใจไหม คือมันไม่ใช่ คือ คือต้นเหตุหลักอะมันไม่ได้หมายความว่าสาเหตุมันเป็นเพราะคุณยังดีไม่พอคุณถึงไม่ได้ผลลัพธ์ที่คุณต้องการ แต่มันเป็นเพราะ ทั้งหมดนี้ที่เราคุยกันไป มันแล้วแต่ว่าคุณจะอยู่กลุ่มไหน นะคะ แพรเอาใต้สำรับให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใต้สำรับคือ คุณเปล่งประกายในแบบของคุณ เป็นอย่างนั้นนะคะ เป็นอย่างนั้นนะคะ เออ มั่นใจในตัวเองเยอะๆนะคะ อืม แล้วก็ ถ้าติดอะไร ติดความกังวลก็สำรวจตัวเองซะ แล้วก็เคลียร์มันออกซะ เราจะได้ทำงานเป็นทีมอย่างราบรื่นนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่อยู่สภาวะรอ แล้วก็สโลสเลเนี่ย ให้โอกาส จักรวาลในการทำงานนิดนึง หรือว่ามองหาทรายให้ชัดกว่านี้นิดนึง ใส่ใจรายละเอียดในสายสัญญาณที่คุณได้รับอยู่แล้วเป็นปกติอะให้มากกว่านี้สักนิดนึง อาจจะมี อาจจะมี บางอย่างซ่อนอยู่นะคะ หรืออันนี้สำหรับคนกลุ่มสองนะคะ พิเศษนิดนึงก็คือ หรือถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าฉันดูสายทุกอย่างแล้ว ฉันดูทุกอย่างแล้วมันไม่มี มันไม่มีซอกหลืบชีวิตไหนที่จะให้โอกาสเนี้ยเข้ามาได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะต้อง สำรวจตัวเองและว่าหรือฉันติดอะไรหรือเปล่าที่ ทำให้สิ่งนั้นเข้ามาหาฉันไม่ได้ หรือทำให้ฉันไม่มองไม่เห็นสายสัญญาณนั้นสักทีอะไรเงี้ย อืมนะคะ มันก็ไม่นับเป็นการถีบตัวเองแบบเก่งไม่พอขนาดนั้นหรอกทุกคน แต่มันเป็นแนวว่า ต้องกระเทาะกำแพงของตัวเองออกไปสักอย่างอะเป็นการเคลียร์ปมไหม หรืออะไรแบบนั้นอะเออ เป็นความ เป็นการเคลียร์ความกลัวบางอย่างไหม อะไรอย่างนี้นะคะ อืม เป็นอย่างนั้น แล้วก็ของคนกลุ่มสาม ก็นั่นแหละนะ เป็นเรื่องของการ work กับจักระห้า ห้า หก เจ็ด ถูกแล้ว เป็น work การ work กับจักระห้าในตัวเองนะคะ พูดในสิ่งที่คิด หรือยังนะคะ กล้าพูดในสิ่งที่คิดหรือยัง แล้วก็ถ้าพูดแล้วอ่ะ ให้ให้เวลา ในการที่ว่าคำพูดนั้นมันจะทำงานอ่ะ ให้เวลาในการทำงานของมันหรือยังนะคะ หรือ หรือถ้าให้เวลาพูดก็แล้ว ให้เวลาก็แล้ว ก็คือ อยู่ถูกที่ไหม มานั่งดูอีกทีนึง อืม อยู่ถูกที่หรือเปล่า อยู่กับคนที่เขามีจุดมุ่งหมายเดียวกับเราหรือเปล่า เออ อยู่กับคนที่เขาอยู่กับคนหรือสังคมหรือสภาพแวดล้อมที่เขาเห็นคุณค่า ในคำพูดในไอเดียความคิดของเรามากแค่ไหนอ่ะ เข้าใจไหม พิจารณาจุดยืนของตัวเองว่าอยู่ถูกที่ถูกทางไหม อะไรอย่างนั้นนะจ๊ะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน อันนี้เป็นแบบว่าเป็นการแนะเป็นการ guideline สั้นๆ ง่ายๆนะคะ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแหละ สวัสดีจ้า